ใช่ อันนี้ใบน้อย โอ้โหแต่ออกกระจายมากเลยนะ
ใช่แต่พี่ไล่ฉีดใต้ท้องอย่างเดียว
เอ้ย แต่เนี้ยเลือกได้เลย
อ่า
อันนี้สมมติว่าลองนับคร่าวๆเนาะ200 ใบนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สักไม่เกิน12กำลังดี
อ่า เออ
12นี่หมิ่นแล้วนะ
เออ
<laughs> 12นี่เบียดเบียดแล้วครับ ถ้าใบมีแค่นี้นะ
อ่า
12ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเล่นง่ายแล้วก็คือโคนเคลียร์เลย อย่างเงี้ยนะโคนกิ่งเคลียร์เลย
อืม
อย่างเงี้ยพอได้ แต่อย่างเงี้ยเอาแค่ลูกเดียวพอ เพราะมันกระจายทั่ว อย่างเงี้ยเราก็เลือกเลย อาจจะไว้ช่อนี้สักช่อเดียว หรือช่อนี้ อันนี้พลาดเห็นไหมอันนี้ไม่เอา ออกข้างออกบนไม่เอา เนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย เริ่มจะแย่งอาหารแล้วเพราะมันเตรียมมันจะบาน
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ยอย่างชุดเนี้ยปลายๆไม่เอาเลย เอานี่เอาชุดนี้ดีกว่า
ชุดนี้เนาะ
อันนี้เหมือนกันกิ่งนิดเดียว <laughs> กิ่งนิดเดียวเนี่ย อันนี้ติดโคนนี่ช่อนี้เลย เอาช่อใหญ่ๆอ่ะช่อเดียวก็พอ
อ่า
แต่ไม่รู้แฟนจะห่วงหรือเปล่า
เออเดี๋ยวบอกว่า
ต้องคุยกัน
ลองทำตามอาจารย์บางปีเนี้ย
ลองดูได้เลย อย่างชุดมี2ต้นเนี่ยลองแต่งสักต้นหนึ่ง
อ่า เรา ลองทดลองก็ได้
เราจะรู้เลยครับ เหมือนพี่ที่เล่าให้ฟังอ่ะ
อ่า
พี่อำไพอ่ะ พอลองปีเดียวนี้เขาติดใจแล้ว เราไม่ต้องโยงเลยนะ เพราะมันติดแต่ตรงนี้อย่างเดียว
โอเค
เนี่ยมันกระจายทั่ว <laughs> กิ่งเล็กๆเนี่ย ถ้าแต่งเอาอย่างนี้ดีกว่า เบื้องต้นน่ะ เราแต่งปลายกับแต่งกิ่งเล็กไปก่อน
อ่า
แต่งปลายเนาะกับแต่งกิ่งเล็กไปก่อน
อ่า
เราจะรู้แล้ว
อ่า
ว่ามันเหลืออยู่ประมาณแค่ไหน แล้วสมมุติถ้าเราจะเผื่อเป้าหมายเรา12ใช่ไหมเราจะเผื่อไว้สัก15หรือ17ก่อนก็ได้
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวพอสักไข่ไก่แล้วค่อยประเมิน ถ้าใบมันไม่พอก็
อ๋อถ้าใบไม่พอก็เอาออก
ค่อยเคลียร์ตอนไข่ไก่ก็ได้ โอ้โห มันกระจาย <laughs> แต่ใบไม่พอใบ
ใช่
เสียดายนะเนี่ยถ้าใ
ถ้าใบ อย่างนี้เราต้องใส่อะไรบำรุงใบไหม
บพอช่วงนี้เดี๋ยวต้องบำรุงไปตอนสักไข่ไก่ไปแล้ว
อ๋อ
ไข่ไก่เราก็ปั๊มใบไปด้วยเลย
ใส่ทองล้น
ใช่
ใช่
เดี๋ยวใบมันก็มาพร้อมๆกันแต่มันจะเนื่องจากเราฉีดสูตร2ใบมันก็เลยจะไม่ได้ไหลเร็วเหมือนตอนทำใบ
อ่าอ่าอ่า อืม เพราะเรางดสูตรหนึ่งไปไง
โอ้โหเนี่ย ถ้าใบเต็มเนี่ยต้นนี้ผมว่ามี30ขึ้น
<laughs>
<laughs> ถ้าใบเต็มนะ
อ่า
ถ้าใบเต็มเนี่ยกิ่ง3 2 2 2เนี่ยต้องมี30
ไอตัวนู้นไอตัวนู้นใบสมบูรณ์มากแต่กลับติดน้อย